ผู้หญิงคนนี้น่ากลัวจริงๆ พอสามีไปทำงานนอกบ้าน แอบใส่กางเกงกระชับสัดส่วนสูงเอว2 สัปดาห์ ใส่แล้วเธอรู้สึกเสียใจ เสียใจที่ไม่ได้ใส่เร็วกว่านี้ มันทำให้ดูผอมลงจริงๆ ก่อนใส่ 150 ปอนด์ หลังใส่ดูเหมือน 120 ปอนด์ ดังนั้นเธอจึงซื้อเพิ่มอีกหลายตัว เมื่อสามีกลับบ้านก็ตกใจ คิดว่ามาผิดบ้าน เห็นภรรยารักมากขึ้น ดังนั้นคุณควรซื้อเพิ่มอีก 2 ตัว เพราะอีกไม่กี่วัน สินค้าจะหมดแล้ว ดูสิ กางเกงกระชับสัดส่วนที่หญิงรวยใส่กัน มาแล้วกับกางเกงกระชับสัดส่วนใหม่ ออกแบบสูงและแข็งแรง สามารถคลุมหน้าท้องและเอวได้ ไม่ต้องกังวลเรื่องขอบม้วนหรือเลื่อนลง และยังสามารถใส่เป็นกางเกงในหรือกางเกงขาสั้นได้ กางเกงกระชับสัดส่วนนี้ เนื้อผ้าสบายมาก ใช้ผ้าหลังคลอดที่หนาแน่นและหนาขึ้น ออกแบบเอวสูงและยืดหยุ่นสูง ใส่แล้วกระชับเอวและยกกระชับสะโพก สามารถป้องกันท้องได้ การห่อหุ้มดีมาก ตอนนี้มีขนาดเพียงพอ ไม่ว่าคุณจะหนัก 70 ปอนด์หรือ 180 ปอนด์ก็ใส่ได้ ใส่แล้วดูผอมและหุ่นดี ที่สำคัญเราส่งตรงจากโรงงาน ถ้าชอบก็เก็บไว้ ถ้าไม่ชอบก็ส่งคืนได้ โปรโมชั่นจำกัดเวลาซื้อ 1 แถม 1 บาท 399 อย่าพลาด ดูรายละเอียดเพื่อซื้อ คลิกที่ลิงก์ด้านล่างเพื่อรับของเดียวกัน